สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมสถานที่ข้างในกันนะครับ
ใครที่เดินแล้วหิวนะครับ ที่วัดก็จะมีตลาดที่ ขายของ ต่างๆให้เราซื้อนะครับ นี่ตลาดหรือร้านขาย
ตลาด
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาชัยราชการนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ชมเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศข้างใต้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาพาชมบรรยากาศข้างใต้ศาลานะครับ
สุดแรงหมด
อ่า แล้วก็เราชมบรรยากาศด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเราจะพาไปที่ศาลานั้นต่อครับ ยังไงบ้างแล้ว เขาเรียกว่าอะไรกุฏิเหรอ
ไม่ใช่ ศาลา หรือเปล่า
ถ่ายปุ๊บแล้วก็ถึงแล้วนะครับ แล้วด้านหลังเราจะเป็น อ่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อันนี้จะเป็นที่คนที่
<laughs>
เอ่อมาสักการะนะคะ มาถึงก็ต้องไหว้ตรงนี้ ขอพร การเงินการงานความรักได้หมดเลย แต่จะเป็นเรื่องการเงินมากกว่า
พาอย่าง ก็หายังไง
อืมนะคะมี ทำบุญ
เอาดอกไม้คนละช่อเลยลูก
มีสแกนเหรอ
ค่ะสาธุบุญค่ะ
เก็บหมด อันตรงนี้นะคะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่ผู้คนมากราบไหว้ค่ะ ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราจะไม่สามารถขาด เอ่อ เข้าไปไหว้ได้นะคะ เนื่องจาก คนเข้ามาเรื่อยๆเลย คนเยอะมาก เข้าไปตรงนี้สักอย่างหนึ่ง เจ้าเนเงินนะคะ เป็นเด็ก มี สอง รูปปั้นอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกุฏิ กุฏิใหญ่มาก เป็นพญานาคค่ะ สวยมาก แต่ละอย่าง อยู่ตรงโน้น
คนขับรถรางหล่อมากครับ
เห็นแล้ว
ค่ะไหว้พระเสร็จแล้วอธิษฐานขอพรกับองค์พระเทพประทานพรที่อยู่ด้านในค่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็น เจดีย์เราไปดูเจดีย์กันก่อน
เชิญค่ะมาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นแล้ว จุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุทธาจารย์
ส่วนตรงนี้ ว่าวี
ภายในจะมีองค์พระด้านเมืองเป็นองค์พระประธานของวัด
จะเอาไปตัดจริงเหรอ
เรามาถึงแล้วเราเดินเข้ามาด้านในต้องกราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
ศูนย์ของฝาก
กราบพระไหว้
ไม่เป็นของฝาก ไอแพดไม่มีการสั่นอะ เรียกกินมะม่วง ไหน
นู่น
เป็นตัวเลยเหรอ
ใช่ ถ้าทำดีๆมันก็เป็น แลนด์มาร์คได้ แต่ว่าแพ้แพ้เชียงใหม่
โอ้โห เราไปเที่ยวตรงนู้นนะ
ไม่ไม่
แต่อุดร
คือตัวไอไอไออะไรวะ
อุดรมันก็ได้แล้วนะเริ่ม
ใช่ไหม
เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ
ตรงที่ให้อาหารช้าง แล้วก็จะมีช้างอยู่ตรงนี้ นะคะซื้อแตงโมตรง นี้แล้วก็ให้ช้างตรงนี้ ได้ มีหมาน้อยเฝ้าด้วย
ครบแปดนาที
บีบอยู่นะคะ
พูดหนักกูเป็นลาบูบูไทยดอก กูไม่ได้เขียนนะ
คิวเท่าไหร่
ก็เลยแบบบีบ
ยอมแล้วไม่ได้เขียน
อะไรนะ เอา
เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะโอ้ตายตาย
หรือเราจะถ่าย
คนบาปของวัดสูงคนบาปของวัดและสิตกบันไดตาย
เราจะถ่ายไปยาวๆเลยแล้วก็ให้
จะตัดเอา
คนตัดต่อตัดออกเอา โอเค เอายัง
ถ่ายตลอด
เอา <laughs> ลบมันเก่าออกทั้งหมดก็อ่าไม่เอาใหม่
ดูกูดู
<laughs>
ไปรองเท้าอยู่ข้างหลัง
อะไร อ่าถ่ายยังแล้วก็เยี่ยมชมสถานที่เอาใหม่
ด้านล่าง
วันนี้ วันนี้อะไร เอออันนี้เป็นเรื่องหลังกันแล้ว วันนี้เราก็จะมาไม่ใช่อะไรนะ
ตรงเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศข้างใต้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาพาชมมันแล้วก็ถึงแล้วนะครับแล้วด้านหลังเราจะเป็น อ่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอาอันนี้อันนี้ซับซ้อนไม่เฉยนะใช่ไหม
อันนี้จะเป็นที่คนที่เอ่อ ตรงนี้นะคะเราเจอรูปปั้นซักจาก
มันสวยไปไปถ่ายคอนเสิร์ต
ว่าแล้วหรอคุณ โอ้ ลงมา ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับวันนี้เราก็ไป
เออใหม่
วนาเออวังวนาราม
ห้าสี่
รามรามวนาราม
ห้าสี่สามสอง let's go.
ไป